ตัวนี้เป็นตัว GT Plus ตัวขายดีนะคะ แล้วก็เป็นสียอดนิยมก็คือสีขาวมุกของเรานั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,389,000 บาทนะคะ น้องจะมีรีวิวดำเงาให้ลูกค้าดูไปแล้วด้วย ก็เลยเนี่ยคันนี้เน้นดำด้านนะคะ ตั้งแต่ตัวหนังสือ Pajero Sport กระจังหน้านะคะ wrap ดำด้านนะคะน้องมีแคมเปญพิเศษก็คือจะมีดอกเบี้ยพิเศษให้ลูกค้าเลือก หรือจะเอาแต่งเต็มแบบนี้ หรือว่าจะรับเป็นส่วนลดสามารถปรึกษาน้องได้เลยนะคะน้อง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับน้องมิตซูสายลุยอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องพาทุกคนมาที่โชว์รูมมิตซูเซควายานะคะ วันนี้เราพามาดูรถปาเจโร่สปอร์ตนะคะ ตัวนี้เป็นตัว GT Plus ตัวขายดีนะคะ แล้วก็เป็นสียอดนิยมก็คือสีขาวมุกของเรานั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,389,000 บาทนะคะ ถ้าเป็นสีอื่นๆ อย่างเช่นสีดำสีเทาสีที่ไม่ใช่สีขาวนะคะ ราคาลดลงไป 15,000 บาทนะคะ โอเค เดี๋ยวคันนี้น้องมาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง ตัวนี้จะเรียกว่าแต่งแบบ แต่งอีกแนวหนึ่งที่ให้ดุแต่ว่าก็ไม่ได้เต็มที่สักเท่าไหร่นะคะ โอเค คันนี้มาดูกันนะคะ ตัวนี้ ชุดนี้เน้นๆแต่งเป็นสีดำด้านนะคะ น้องจะมีรีวิวดำเงาให้ลูกค้าดูไปแล้วด้วย ก็เลยเนี่ยคันนี้เน้นดำด้านนะคะ ตั้งแต่ตัวหนังสือ Pajero Sport กระจังหน้านะคะ wrap ดำด้านนะคะโอเค แล้วก็คิ้วตัว C ก็ใส่เป็นดำด้านนะคะ เพราะปกติแล้วตัวนี้นะคะ ทั้งกระจังหน้าและคิ้วตัว C จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนหมดเลย แล้วมาดูกันที่ชุดหล่อของเรานะคะ ชุดสเกิร์ตสปอร์ตไรเดอร์ M นะคะ ตัวนี้ชุดหล่อยอดนิยมไปเลยนะคะ โอเค แล้วมาดูทางด้านข้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็คือจะมีครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเพิ่มเติม เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเป็นรูปภาพนิ่งให้ดูนะคะ จะมีเพิ่มเติมก็คือเราจะใส่เป็นครอบไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ มาดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ในเมื่อจัดชุดด้านก็ต้องด้านให้หมดนะคะ ตัวนี้นะคะ คิ้วล้อสีดำด้าน พร้อมกันกับล้อแม็กจากโรงงานตัวนี้จะเป็นขอบ 18 นะคะ จะเป็นแม็กตัดเงา2สีแบบนี้เลย แล้วคันนี้เดี๋ยวจะมีภาพนิ่งให้ดูตรงท้ายอีกนะคะ ก็คือจะมีการเปลี่ยนแม็กเป็นขอบ 20 เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ หล่อๆเลย ตัวนี้นะคะ wrap กระจกอีก เพราะตรงนี้ก็ปกติจะเป็นสีโครเมียม ตัวนี้ก็ wrap เป็นสีดำด้าน เช่นเดียวกัน แล้วในเมื่อตัวนี้แต่งเน้นขาวดำ two-tone นะคะ หลังคานะคะก็คือตั้งแต่เสา A ขึ้นไปนะคะ wrap ดำด้าน พร้อมกันกับ ตัว ราวหลังคาก็ดำด้านนะคะ ตัวนี้นะคะ ติดฟิล์มของเราติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกันให้ 10 ปี แล้วตอนนี้มาดูกันว่ามีอะไรอีก คิ้วกันศาสตร์นะคะ เบ้ามือก็ติดเป็นดำด้านให้รับกันนะคะ เพราะตัวนี้เราก็ wrap เป็นดำด้านเช่นเดียวกัน นะ มาดูกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูตรงท้ายนะคะ ตัวท้ายครอบไฟท้ายสีดำด้านนะคะ จะให้ดูจากทางนี้เพราะว่าฝั่งนู้นนะคะ จะบอกว่าย้อนแสงเราวันนี้เรารีวิวกันช่วงเย็นๆแต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตกนะคะ มันก็เลยจะ ถ่ายยากนิดนึงอ่ะตรงนี้นะคะครอบท้ายตรงนี้เราก็แรปเป็นดำด้าน แต่ตัวนี้จะไม่มีตัวหนังสือนะคะ มันแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกแต่งแบบไหนนะอ่ะสปอยเลอร์หลังก็ดำด้านนะคะ อ่ะเดี๋ยวคันนี้เราจะ เปิดให้ดูด้วย เพราะว่าตรงนี้เราใส่ตรงนี้ด้วยนะคะ อ้าวใส่ให้ดูตรงนี้ จะใส่เป็นตัวหนังสือ Pajero Sport สีแดง นะคะ จริงๆตัวนี้ก็คือสามารถเตะได้แต่พอดีว่าน้องไม่ได้ถือกุญแจนะคะก็ขออนุญาตปิดเป็น manual นะคะ อ่ะให้ดูสเกิร์ตหล่อๆกันเลยค่ะซูมไปเลยเป็นท่อกลมนะคะตัวนี้เราจะมีให้เลือกท่อกลมท่อเหลี่ยมและจะมีของ Sport Rider M และมีแบรนด์อื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หล่อขนาดนี้แล้ว อ่ะมาเลยค่ะด้านข้างนี้เลย อันนี้ส่องลงข้างล่างก็ได้ค่ะจะได้ไม่ย้อนแสงนะคะตัวนี้นะคะก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันเป็นสีดำด้านอีกแล้วค่ะ มา คราวนี้มาเจอกันด้านหน้าเลยค่ะส่องมาเลย ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ Pajero Sport อย่าลืมนะถ้าลูกค้าอยากได้ทักหาน้องได้เลยน้องมีแคมเปญพิเศษก็คือจะมีดอกเบี้ยพิเศษให้ลูกค้าเลือกหรือจะเอาแต่งเต็มแบบนี้ หรือว่าจะรับเป็นส่วนลดสามารถปรึกษาน้องได้เลยนะคะน้องมีให้ทุกเงื่อนไขที่ถูกใจลูกค้าแน่นอนนะคะยังไงฝากด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เผื่อมีใครญาติพี่น้องอยากได้จะได้ทักเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะน้องขอลาไปก่อนแล้วถ้าลูกค้าอยากได้ มิตซูไม่ว่าตัวไหนนะคะสามารถทักสอบถามได้เลยน้องยินดีให้บริการทุกจังหวัดทุกรุ่นนะคะ โอเคถ้ายังไงคลิปนี้น้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ